เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าโลกยุคนี้พูดกันแต่เรื่องพลังเต็มไปหมด ทั้งพลังจักรวาล พลังบำบัด หรือพลังลึกลับที่บอกว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตา หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกมีความหวัง บางคนลองแล้วก็รู้สึกดีช่วงหนึ่ง แต่ลึกๆในใจก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ถ้าพลังพวกนี้มันทรงพลังจริง ทำไมชีวิตเรายังวนอยู่กับความทุกข์แบบเดิม ทำไมใจยังเหนื่อยยังฟุ้งยังไม่หลุดพ้นสักที ถ้าเราลองหยุดวิ่งตามกระแส แล้วหันกลับมามองให้ลึกลงไปในกรอบของพุทธศาสตร์ จะพบความจริงที่น่าสนใจมากคือ เรื่องพลังไม่ใช่ของใหม่ ไม่ใช่ของลึกลับ และไม่ใช่สิ่งที่ต้องขอจากที่ไหนเลย เพราะพระพุทธศาสนาอธิบายโครงสร้างของชีวิตและจักรวาลไว้อย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้นว่า ทุกสิ่งประกอบขึ้นจากธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม ซึ่งธาตุเหล่านี้ไม่ได้อยู่ไกลตัว ไม่ได้ล่องลอยอยู่ในอวกาศ แต่กำลังทำงานอยู่ในร่างกายและจิตใจของเราทุกลมหายใจ ตั้งแต่กระดูก เลือด ลมหายใจ ความร้อน ไปจนถึงอารมณ์ความคิดความรู้สึกทั้งหมด แต่ทีนี้ปัญหาของมนุษย์คือการถูกธาตุสี่และกิเลสลากไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้รู้เท่าทัน เพราะเมื่อกายใจยังสับสน พลังชีวิตก็ฟุ้งกระจัดกระจายไหลไปตามอารมณ์ ความอยาก ความกลัว และความหลง แต่ทันทีที่มนุษย์เริ่มฝึกตนตามทางพุทธ ผ่านศีลที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ ผ่านสมาธิที่ทำให้จิตตั้งมั่น และปัญญาที่ทำให้เห็นความจริง ธาตุที่เคยวุ่นวายจะค่อยๆถูกจัดระเบียบ เหมือนน้ำขุ่นที่เริ่มนิ่งและใสขึ้น และตรงนี้สิ่งที่หลายคนตามหาจากภายนอกจะเริ่มก่อตัวขึ้นจากข้างใน สิ่งนั้นไม่ใช่พลังจักรวาล ไม่ใช่พลังศักดิ์สิทธิ์ แต่คือพลังพุทธะ คือพลังของจิตที่พัฒนาจนรู้ตื่นและเบิกบานอย่างแท้จริง จึงเป็นจิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีปีติและความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งเร้าใดๆ พลังพุทธะจึงถูกเรียกว่าเป็นพลังเหนือพลัง เพราะมันไม่ถูกดึงไปโดยรูปเสียงกลิ่นรสหรืออารมณ์อีกต่อไป จิตก็ไม่ต้องดิ้นรนโหยหา ไม่ต้องยึดเกาะสิ่งภายนอก เมื่อจิตหลุดพ้นจากการครอบงำของธาตุและกิเลส ความเป็นอิสระทางใจก็เกิดขึ้นจริง นี่คือเป้าหมายของการฝึกจิตตามแนวทางพุทธ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหลายคนปฏิบัติธรรมมานาน ฟังธรรมาก็มาก อ่านมาก นั่งสมาธิก็มาก แต่พอชีวิตเจอเรื่องจริง ใจกลับยังสั่น ยังกลัว แล้วก็ยังหลงทางเหมือนเดิม เหมือนเรากำลังเดิน แต่ไม่รู้ว่ากำลังเดินไปไหน ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากเราไม่เก่ง ศรัทธาน้อย หรือปฏิบัติผิดสำนัก แต่เกิดจากสิ่งเดียวที่คนส่วนใหญ่มองข้าม นั่นคือจุดที่ตั้งมั่นของจิต เพราะการเดินทางของจิต ถ้าจิตไม่อยู่ในจุดที่ตั้งมั่น มันจะไหลไปตามอารมณ์ความอยาก ความกลัว และความลังเลโดยอัตโนมัติ เหมือนเรือที่ไม่มีหลักไม่มีทิศทาง ต่อให้พยายามแค่ไหนก็วนอยู่ที่เดิม ในทางพุทธศาสตร์ จุดยืนที่มั่นคงที่สุดของการสร้างพลังจิต ไม่ใช่การคาดหวังผล ไม่ใช่การเร่งให้เกิดอะไรที่พิเศษ แต่คือความศรัทธาในพระรัตนตรัย โดยเฉพาะคุณของพระพุทธเจ้า แม้พระองค์จะดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่ความเป็นพุทธะไม่ได้หายไปไหน ยังดำรงอยู่ในรูปของคุณธรรมความรู้แจ้งและสภาวะแห่งความหลุดพ้น ซึ่งถูกส่งต่อมาเป็นแบบอย่างให้จิตเราเดินตาม อย่างเราจะสวดสาธยายมนต์ก็ได้ เช่นบทสวดอิติปิโส นั่นไม่ใช่เพื่อความขลัง ไม่ใช่คำศักดิ์สิทธิ์ที่สวดเพื่อขอพลัง แต่เป็นเครื่องมือให้จิตกลับไปตั้งอยู่บนแบบอย่างของผู้ที่รู้โลกตามความเป็นจริง และเมื่อศรัทธานี้ตั้งมั่นจริงๆไม่สั่นไหว จิตจะเริ่มเกิดพลังชนิดหนึ่งขึ้นมาเอง นั่นคือวิริยะ ซึ่งไม่ใช่ความขยันแบบกัดฟันฝืนใจ แต่คือความกล้าหาญทางจิต คือกล้าที่จะละความเคยชิน กล้าปล่อยความสบาย และกล้าวางอัตตาของตัวเองลงเพื่อเดินตามทางปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง วิริยะจะค่อยๆหล่อเลี้ยงให้เกิดสติ คือความสามารถในการระลึกรู้กายใจและการกระทำของตนเอง ยิ่งรู้ตัวเร็วขึ้น ก็เห็นชัดขึ้น ทำให้แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ลึกขึ้น เมื่อสติมีกำลังใจจะไม่ถูกลากไปง่ายๆ สมาธิจึงค่อยๆเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่การที่อยู่ๆไปบังคับให้นิ่ง แต่เป็นความตั้งมั่นที่เกิดจากความเข้าใจ และเมื่อสมาธิมั่นคงพอ ปัญญาจะปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องเร่งมัน ปัญญานี้ไม่ใช่ความรู้จากตำรา ไม่ใช่คำสวยๆที่ประดิษฐ์ขึ้น แต่คือความรู้แจ้งที่ทำให้เราเริ่มเห็นจิตแท้ของตัวเอง ว่าลึกๆแล้ว จิตไม่ได้วุ่นวายอย่างที่เคยคิด หากมีสภาวะที่นิ่ง ว่าง และสว่างซ่อนอยู่ตลอด การปฏิบัติทางจิตจึงไม่ใช่การวิ่งหาพลังจากภายนอก แต่คือการค่อยๆเปิดพลังที่มีอยู่แล้วภายใน ผ่านการตั้งมั่นของจิตในจุดที่ถูกต้อง เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนป่วยหนักจนเจ็บปวดแทบลุกไม่ขึ้น แต่พอเขานั่งนิ่งหลับตา จิตกลับสงบลึกอย่างน่าประหลาด เหมือนกับความเจ็บปวดมันหายไปชั่วขณะ หรือทำไมในสังคมไทยตั้งแต่อดีตถึงมีพิธีกรรม เวทมนต์คาถาน้ำมนต์หรือแม้แต่การต่อกระดูก ที่ว่ามาทั้งหมดนั้นล้วนเชื่อมโยงกับพลังของจิต คำถามคือ สิ่งเหล่านี้เป็นความงมงาย หรือจริงๆแล้วมันกำลังชี้ไปที่ความจริงบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ หากมองลึกลงไปในทางปฏิบัติ จะพบว่าแก่นของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่พิธี ไม่ได้อยู่ที่คาถา แต่อยู่ที่สภาวะของจิต เมื่อจิตได้รับการฝึกฝนจนเข้าถึงสภาวะหนึ่ง คือจิตที่นิ่ง ว่าง และสว่าง ระดับของประสบการณ์ภายในจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้ปฏิบัติจำนวนมากอธิบายตรงกันว่า ในช่วงที่สมาธิแน่วแน่ถึงขีดสุด ความรู้สึกของร่างกายและความเป็นตัวตนจะค่อยๆเลือนหายไป จิตไม่ได้ยึดเกาะกายเหมือนเดิม แต่เหมือนถอยออกมาดูอยู่ห่างๆอย่างชัดเจน ในสภาวะนั้น ความเจ็บปวด ความอ่อนล้า หรือแม้แต่โรคภัยที่เคยรบกวนจะไม่สามารถตั้งอยู่ในประสบการณ์ของจิตได้ เพราะจิตที่สว่างเบิกบานและตั้งมั่น ไม่มีพื้นที่ให้ความทุกข์ทางกายเข้าไปแทรก สิ่งเดียวที่ยังรบกวนจิตได้ ไม่ใช่บาดแผล แต่คือกิเลสเท่านั้น และนี่เองคือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์จำนวนมากในอดีต ใช้สมาธิภาวนาเป็นเครื่องดูแลตนเองในบางช่วงของชีวิต ไม่ใช่เพราะปฏิเสธการแพทย์หรือการรักษา แต่เพราะท่านเข้าใจกลไกของจิตอย่างลึกซึ้งว่า จิตคือศูนย์บัญชาการของกาย เมื่อจิตคลายการยึดถือร่างกาย โรคภัยก็เหมือนขาที่ตั้งในการแสดงตัว การเยียวยาด้วยพลังจิตในมิตินี้ จึงไม่ใช่การเสก ไม่ใช่การอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือผลลัพธ์ของการฝึกจิตจนเข้าถึงสภาวะที่เหนือกาย เหนือความเจ็บปวด และเหนือความกลัวอย่างแท้จริง ทีนี้เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาที่เรานั่งสมาธิ เมื่อจิตเริ่มนิ่ง สว่าง เบา ทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นกลับไม่เหมือนกันเลย บางคนเห็นภาพ บางคนรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในร่างกายตัวเองลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่บางคนกลับไม่เห็นอะไรเลย แต่ใจนิ่งจนเหมือนโลกทั้งใบเงียบสงบ ความจริงคือ เมื่อจิตได้รับการฝึกจนเข้าสู่สภาวะที่นิ่งสว่างและเบิกบานอย่างแท้จริง กระแสจิตจะเริ่มเผยทิศทางของมันออกมา ซึ่งโดยธรรมชาติจิตมักจะไหลไปตามสามสายหลัก ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน ก็มีโอกาสหลงทางได้ง่าย สายแรกคือช่วงที่จิตเริ่มส่งออกนอก ภาพต่างๆจะผุดขึ้นมาเอง ทั้งแสงสี รูปบุคคล หรือสภาวะแปลกใหม่ที่ไม่เคยพบ สิ่งที่อันตรายไม่ใช่การเห็น แต่คือการเผลอหลงเชื่อ เพราะนิมิตเป็นเพียงอาการของสมาธิ ไม่ใช่ความจริงสูงสุด หน้าที่ของผู้ปฏิบัติคือรู้เฉยๆ ไม่ตื่นเต้น ไม่ตีความ และไม่เข้าไปเล่นกับมัน เพราะทันทีที่มีการชักจูงให้น้อมนิมิตเหล่านั้นเข้ามาสวมทับตัวเอง เพื่อหวังพลังพิเศษหรืออำนาจบางอย่าง จิตจะเริ่มหลุดจากฐานที่ตั้งไปสู่สภาวะคล้ายการเข้าทรง ซึ่งจะสัมผัสได้ทันทีจากความหนักความอึดอัด สายที่2คือจิตที่ไหลกลับเข้าภายในกาย จิตจะตั้งมั่นอยู่ท่ามกลางร่างกายอย่างสงบและสว่าง จนสามารถรู้เห็นอวัยวะน้อยใหญ่หรืออาการ 32 ได้อย่างชัดเจนในขณะจิตเดียว และหากดำเนินต่อไปด้วยสติ จิตจะเริ่มเห็นความจริงที่ไม่เคยอยากรับรู้ คือร่างกายนี้ไม่ได้สวยงามถาวร แต่เป็นสิ่งที่เสื่อมสลายเปลี่ยนแปลง และตายพังกลับคืนสู่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ การเห็นเช่นนี้จะค่อยๆเปิดทางให้เกิดอนัตตานุปัสสนาญาณ คือความรู้แจ้งว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราหรือเขา มีเพียงการประชุมกันของธาตุเท่านั้น ส่วนสายสุดท้ายเป็นสายที่ละเอียดและลึกที่สุด คือจิตที่ไม่ส่งออกนอก ไม่เพ่งดูในกาย แต่ตั้งอยู่ที่จิตล้วนๆ เป็นการเฝ้าดูการเกิดและการดับของอารมณ์อย่างต่อเนื่อง จนถึงจุดที่จิตหยุดนิ่งสว่างไสวและตั้งมั่นอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่อารมณ์ทั้งหลายยังเกิดดับอยู่ แต่ไม่สามารถครอบงำหรือทำให้จิตหวั่นไหวได้ สภาวะนี้ครูบาอาจารย์สายพระป่า โดยเฉพาะหลวงปู่มั่นเรียกว่าทิฏฐิภูตัง ทิฏฐิหมายถึงจิตที่สงบนิ่งตั้งมั่น ส่วนภูตังคือปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามธรรมชาติ โดยจิตเป็นเพียงผู้รู้ผู้เห็นและไม่เข้าไปยึดถือ นี่คือจุดชี้เป็นชี้ตายของการเดินทางภายใน หากรู้เท่าทันสามสายนี้ได้ จิตจะไม่หลง แต่คุณเคยงงไหมครับว่าทำไมบางช่วงเรานั่งสมาธิแล้วใจสงบมาก ลึกมาก จนรู้สึกว่านี่แหละใช่แล้ว แต่พอถอนออกมาชีวิตจริงกลับยังเหมือนเดิม กิเลสก็ยังมา ความยึดก็ยังอยู่ นั่นเพราะหลายคนกำลังติดอยู่ตรงรอยต่อสำคัญ ระหว่างสมถะกับวิปัสสนาโดยไม่รู้ตัว ในเส้นทางของการฝึกจิต ทั้งสองอย่างไม่ได้แยกจากกันแบบต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นกระบวนการเดียวกันที่ต้องสลับบทบาทกันอย่างพอดี ช่วงที่จิตตั้งมั่นแน่วแน่ สงบ ลึก และมีกำลังมากพอจนสามารถเห็นร่างกายเน่าเปื่อย แตกสลาย หรือคลายตัวออกจากความเป็นตัวตนได้นั้น สภาวะนี้เรียกว่าสมถกรรมฐาน เป็นช่วงที่จิตมีเอกัคคตา มีพลัง และเปิดพื้นที่ให้ความจริงปรากฏขึ้นโดยตรง แต่ปัญหาคือ สมถะให้ประสบการณ์ แต่ไม่ได้ให้ความเข้าใจที่ฝังลึก หากผู้ปฏิบัติหยุดอยู่แค่ความสงบ ความว่าง หรือความสุขละเอียดละเอียดตรงนั้น การเดินทางจะหยุดชะงักทันที เพราะจิตยังไม่ได้อยู่ในโหมดที่ทำหน้าที่คลายความยึดถืออย่างแท้จริง จุดเปลี่ยนที่สำคัญจึงเกิดขึ้นตอนที่ผู้ปฏิบัติถอนจิตออกจากสมาธิ แล้วนำสิ่งที่ได้เห็นได้สัมผัสและได้ประสบมาพิจารณาซ้ำด้วยปัญญา เพื่อย้ำให้จิตเข้าใจความจริงนั้นอีกครั้งอย่างชัดเจน สภาวะนี้เองที่เรียกว่าวิปัสสนา ซึ่งไม่ใช่การคิดเอาเอง ไม่ใช่การนั่งวิเคราะห์ แต่เป็นการใช้ปัญญาอธิบายความจริงที่จิตเคยเห็นมาแล้วตรงๆ เพื่อไม่ให้ความรู้แจ้งนั้นเลือนหายไป ในทางพุทธศาสตร์จึงกล่าวว่า สมาธิและปัญญาเป็นของคู่กัน สมาธิเปรียบเหมือนพลังที่ทำให้จิตนิ่งมั่นคงและไม่ฟุ้งซ่าน จนสามารถมองเห็นความจริงได้โดยไม่ถูกอารมณ์รบกวน ส่วนปัญญาคือแสงสว่างที่ทำให้สิ่งที่เห็นนั้น กลายเป็นความเข้าใจที่ปลดเปลื้องความยึดมั่นถือมั่น หากไม่มีสมาธิ ญาณก็ไม่อาจเกิด เพราะจิตไม่มีกำลังพอที่จะเห็นความจริงอย่างลึกซึ้ง และหากไม่มีญาณ ปัญญาก็ไม่อาจงอกงามจนกลายเป็นอิสรภาพของจิตได้ ในที่สุด วิมุตติหรือความหลุดพ้นจึงไม่ได้เกิดจากความสงบอย่างเดียว หรือการพิจารณาอย่างเดียว แต่เกิดจากการประสานกันอย่างพอดีของจิตที่ตั้งมั่น และปัญญาที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง จนนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ขอบคุณครับที่รับฟังกันจนจบ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่หลากเรื่องราวไปกับเราในตอนต่อไป